Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยหนาวหนาวมากเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ปาล์มและ Bangkok Gossip ก็สิบกระซิบครับโอ้ยหนาวแบบนี้เนี่ยปาล์มก็เลยอยากจะทราบว่าเหล่าดาราเซเลบริตี้ของเราเนี่ยใกล้เข้าหน้าหนาวแบบเนี้ยเขานึกถึงเพลงอะไร แล้วเขาอยากไปไหน อยากไปกับใคร แล้วเขาจะไปทำอะไรกันโอ้ยหนาว เอาเป็นว่าไปมาเมากันดีกว่าครับคุณผู้ชม
เกลียดอ่ะ
แต่ที่หนาวยิ่งกว่าเราก็ต้องยกให้กับพวกชีและฮีเราเนี่ยละลมหนาวมาเยือนแบบนี้ละบทเพลงที่นึกถึงนั้นก็คือ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วพี่คิดถึงเพลงอะไร
อืม คือเป็นคนจำชื่อเพลงไม่ได้ แต่ร้องได้ทุกเพลง
แต่ ใกล้เข้าหน้าหนาวเนี่ยพี่ได้ไปเที่ยวอยากไปเที่ยวกับใครที่ไหน
โอ้ อืม ตอนนี้เราก็ต้องเที่ยวไทยใช่ไหมอยากขึ้นเหนือแบบเหนือสุดๆแบบ
อ่า ไปดอย
อยากไป camping อ่ะอยากแบบกางเต็นท์แต่คือเต็นท์แบบเขาเรียกว่า
แคมป์
glamping คือมันยังนอนสบายอยู่อ่ะไปกับเพื่อนๆหลายๆคน
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
ไปเดินเขาเดินในป่า
อ่ะ โอ้ชอบลุยๆอะไรอย่างงี้คือ
ชอบชอบชอบคือตอนเนี้ยรู้สึกว่าเราอายุเท่านี้ แล้วอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะเราน่าจะแบบ
เราจะไม่ไหวแล้วเราจะไม่ออกไปไหน
เออมันจะไม่ไหวตอนนี้อยากแบบปีนภูเขาลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาคืออยากทำพวกนี้
นึกเพลงออกยังครับ
นึกเพลงออกยัง ตอนนี้ชอบไอ้เพลงยืนเฉยๆเขาก็รักอ่ะ
ยืนเฉยๆเขาก็
เฉยๆก็เออเออเออชอบเออเออชอบชอบ
สักท่อนหนึ่งครับท่อนหนึ่ง
ร้องไม่ได้ไม่เอาใหญ่ร้องเพลงเลยอ่ะ
เราน่าจะเหมือนกันนะหายใจยังผิดคีย์เลย
ใช่แต่ชอบที่สุดคือแบบนั่งร้องเพลงในรถคนเดียวอ่ะชอบมากตอนนั้นนะคือมั่นใจ
เอางี้ ไปร้องเพลงในป่าในเขา
เหรอมันจะเพราะขึ้นใช่ไหม
ซ้อมซ้อมนะมันจะมันจะก้องก้อง
ก้องก้อง
บ้าบอนี่ก็เชื่อพักโฆษณาสักครู่ครับเอาไปฝึกร้องเพลงกันในป่ากันป่ะป่าป่า
<laughs> ได้ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ช่วงนี้เนี่ยปาล์มจะไปสัมภาษณ์นะฮะพระเอกยุค เก้าสิบ หล่อคมเข้มนั่นก็คือพี่แพทพัดสดนั่นเองครับอุ้ยอากาศหนาวแบบนี้ปาล์มเลยอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยนึกถึงเพลงอะไร
ถ้าอย่างนั้นเราก็เชิญมาทางนี้เลยครับ
หน้าหนาวแบบนี้เนี่ยพี่คิดถึงเพลงอะไรบ้างครับเพลงยุคพี่ก็ได้ครับประมาณเจ็ดสิบหรือเก้าสิบครับพี่
ฉันคิดถึงคิดถึงแต่คงไปไม่ถึงไม่ถึงใจเธออ้าวก็เมื่อกี้ถามว่าคิดถึงอะไรอ่ะ
ทำไมไปไม่ถึงครับพี่ แล้วหน้าหนาวแบบนี้เนี่ยพี่อยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ถ้าหนาวอย่างนี้นะครับ
ฮะ
คือชอบหิมะชอบขึ้นเขาครับชอบไปเล่นสกี
แล้วพี่ชอบพาใครไปบ้างครับไปเล่นสกีนี้
จริงๆชอบพาสาวๆไปชอบพาสาวๆไปจริงๆอ่ะสิ่งที่ชอบคือ ไปญี่ปุ่นช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวตอนที่มันมีออนเซ็น
อุ๊ยไปทำอะไรพี่ ถ้าเที่ยวในไทยแหละครับพี่
ทุกปีก็ส่วนใหญ่ก็ไปเชียงใหม่ได้เจออากาศหนาวอากาศเย็น
เมื่อกี้เพลงช้าไปแล้วครับแล้วถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ยขอเพลงเร็วๆอ่ะ
เป็นเพลงช้าที่ร้องเร็วก็ได้ได้ไหมฉันรักเธอคนดีรักเธอหมดใจที่มี
พี่ก็สุดเหมือนกันนะ
ตบท้ายด้วยหนุ่มคัตโตะกับเพลงรับลมหนาวเพลงนี้
สวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แก้เข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่เงาะโลเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
<laughs>
หยอกไม่ผมจะถามว่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยพี่นึกถึงเพลงอะไรบ้างครับ
ใกล้หน้าหนาวทุกครั้งไม่มีคนคอยคิดถึงครับอยากมีใครให้รักให้ซึ้งเหมือนคนอื่นเขาครับมันก็ต้องเพลงนี้เท่านั้นแหละครับ
และใกล้หน้าหนาวเลยนะฮะพี่อยากพาแฟนไปที่ไหนครับ
ไปภูกระดึงแล้วกันครับ
จับขึงแล้วดึงดึงผม
เอองอนกันอยู่ก็ไปนี่เลยฮะเขางอ
โอ้ยงอทุกวันพอก้นงอน
อ่า
แล้วพี่จะไปช่วงไหนดีครับแล้วจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ช่วงหน้าหนาวก็ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเราหนาวๆเราก็อยากหาไออุ่นจะได้มีกิจกรรมที่
แนบชิดแนบชิด
ผมว่าอันนี้เป็นหน้าดีแล้วที่แบบว่าเราจะได้แบบดึงกุมมือกันอะไรอย่างนี้
กุมมือท่าไหนครับท่านี้
อ่า อันนี้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่แรงเราถ้าเราแรงน้อยเราก็เราก็กุมอยู่ด้านล่างก็ได้ กุมแค่นี้พอ
พี่เป็นคนรักความสบาย
อ่าใช่ก็แล้วแต่
เอาที่สบายใจก็แล้วกันนะครับโอ้ยหนาว
Bangkok Gossip กระซิบ